สวัสดีแฟนเพจแล้วก็นักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงข้อผิดพลาดของการตอบคำถามชนิด OUTWEIGH ซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับมีความเข้าใจผิดค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างคำถามกัน วันนี้จะมาจาก Cambridge นะครับ Test 1 Task 2นะฮะ Some experts believe that it is better for children to begin learning a foreign language at primary school rather than secondary school นะครับ แปลว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ เชื่อว่ามันจะดีกว่านะครับ ถ้าเด็กได้เริ่มเรียนภาษาที่2นะครับ หรือว่า foreign language เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ประถมนะครับ ไม่ใช่ตอนมัธยมนะครับ ลองดูโจทย์นะครับ Do the advantages of this outweigh the disadvantages นะครับ ก็คือว่าข้อดีนะครับของการทำแบบนี้เนี่ยนะครับ outweigh นะครับดูนะฮะมีน้ำหนักมากกว่าข้อเสียนะครับหรือเปล่านะครับ แปลว่าเราเนี่ยต้องพูดถึงทั้งข้อดีและข้อเสียใช่ไหมฮะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าข้อนี้เนี่ยนะครับสามารถตอบแบบ strong opinion ก็ได้นะครับ strong opinion ก็คือการตอบคำถามแค่ด้านเดียว หมายถึงว่าพูดเฉพาะข้อดีนะครับ จะไม่พูดถึงข้อเสีย ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ เรามาลองดูกันว่าถ้าสมมุติข้อนี้เนี่ยเราตอบแบบ strong opinion เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับลองดูนะฮะ การตอบแบบ strong viewpoint หรือว่า strong opinion ก็คือนะครับ I completely believe that a foreign language class should be taught at primary school นะครับ ก็คือว่าเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าภาษาที่ 2 ควรจะสอนตั้งแต่ชั้นประถมใช่ไหมฮะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยปัญหาของมันก็คือว่าทั้ง essay เนี่ยนะครับ เราจะเขียน support แค่ด้านเดียวว่าทำไมเราถึงควรสอนภาษาที่2นะครับตั้งแต่ชั้นประถมนะครับ เราจะไม่มีการพูดถึงข้อเสียเลยนะครับ จะพูดถึงข้อดีอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ เพราะว่าข้อนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ โจทย์เนี่ยนะครับเขาถามว่า advantages of this นะครับ ลองดูโจทย์อีกทีนะฮะ of this นะครับ เห็นไหมครับ ของการทำแบบนี้เนี่ย outweigh นะครับ the disadvantages หรือเปล่านะครับ มีน้ำหนักมากกว่าข้อเสียหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นเราต้องพูดถึงข้อเสียด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูตัวอย่างการตอบที่ถูกต้องกันนะครับ In my opinion, while there are drawbacks to learning a new language at primary school, I believe that it brings about much more benefits นะครับ เห็นไหมฮะ เราบอกว่าในความเห็นของเราเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่ามีข้อเสียนะครับของการเรียนภาษาที่2นะครับ ตั้งแต่ชั้นประถม เราเชื่อว่ามันมีข้อดีมากกว่านะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งเราต้อง support นะครับ ทั้ง essay ว่าทำไมเราถึงควรสอนภาษาที่2นะครับ ตั้งแต่ชั้นประถม และเราต้องพูดถึงข้อเสียด้วย แต่ว่าเราเชื่อว่าข้อดีมันมีมากกว่านะครับ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดของหลาย ๆ คนนะครับทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยได้คะแนน part writing ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุดท้ายอยากจะสรุปว่าความเข้าใจในการตอบคำถามของแต่ละชนิดเนี่ยนะครับมีผลต่อคะแนน writing มาก ๆ แล้วก็นี่คือสาเหตุสำคัญว่าทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถึงได้ part writing ต่ำที่สุดในทุก part เพราะว่าขาดความเข้าใจการตอบคำถาม ขาดความเข้าใจในการใช้ศัพท์ที่โจทย์ต้องการ หรือว่า examiner ต้องการนั่นเองนะครับ